Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะฮะ เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบเติมเครดิตไลน์นะครับผมระบบนี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาในการเติมนะครับผมเครดิตไลน์สามารถซื้อ ruby แล้วก็ซื้อไอเทมต่างๆในเกมไลน์ได้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมทักเพจ LUNGYUT Channel นะครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะ ซึ่งเรามาอยู่ในอ่า ไอ ดี ป้ายม่วงนะครับผมซึ่ง คือ ไอ ดี ป้ายม่วงเนี่ยคือแบบมันขาดแคลนเกียร์เกียร์แบบมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อ่ะก็คืออยากได้อ่ะหมดไปเท่าไหร่แล้วครับ กับคำว่าอยากได้เนี่ยเออหมดไปเท่าไหร่แล้วทุยๆหมดไปเท่าไหร่แล้วลุงเออก็วันนี้นะเราก็จะมาหาเอ่อเกียร์เกียร์แบบ เกียร์แบบที่ดีจัดๆเลยนะที่เราจะเอาไว้ใช้กับเอ่อเลเวลป้ายม่วงของเรานะก็เป็นเกียร์ อ่าเป็นเกียร์อ่าชุดของไอ้หน้ากากแอคชั่นนะครับผมนี่นี่นี่โอ้โหแบบ อย่างแจ่มเลยเกียร์ชุดนี้คือแบบอยากได้เลยนะเออไอดีหลักก็แบบเปิดไปแล้วก็เกลือจัดๆเลยนะขนาดมาลงทุนเปิดแบบนอกรอบนะก็ยังแบบเกลือจัดๆเลยนะโอเคก็แบบ ก็แบบเกลือแบบทะเลเกลือแบบมหาสมุทรเกลือเลยนะครับผมก็ยังไงน้องๆก็ไปเตรียมขนมขนมกระตงกระเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำมานั่งรอกันได้เลยนะครับผมเพราะว่า LUNGYUT เนี่ยจะมาเปิดแบบยาวๆรากยาวๆเลยนะครับผมเออวันนี้มาแบบลื่นเริงร่าเริงกันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ย เราจะไม่ใช่ราชาเกลืออีกต่อไปนะครับผมอ่ะคลิปไหนคลิปไหนก็เกลือเกลือนะสำหรับเอ่อเอ่อโคโรโบรอบนี้ก็ยิ่งเกลือกันไปกันใหญ่เลยนะฮะก็วันนี้ ไอ ดี ป้ายม่วงนะ ไอ ดี ป้ายม่วงนะย้ำว่า ไอ ดี ป้ายม่วงนี่คือ ไอ ดี ป้ายม่วงนะครับทุกคนเออดูเอาดูเอานะครับอ่ะเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยไม่รู้จะติดธุระหรือเปล่าอยาก stream อยากเจอน้องๆมากเลยอ่ะครับอืมอยากพูดคุยอะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเปิดกระชากันก่อนจะได้หายเหงานะครับผมโอเคนี่ไง เกียร์ชุดนี้อยากได้จัดๆเลย เดี๋ยวผมไปดูภารกิจก่อนผมเหลือเท่าไหร่นะจะพอหรือเปล่าวะ คือแบบคือวันนี้จะมาให้สุดเลยนะจะมาให้สุดเลยแบบรวดเร็วเลยนะ จะเกียร์แบบเปิดไปสิบเจ็ดครั้งอะครับ โอ้โหขาดอีกแบบโอ้โหเยอะเนี่ยสิบแปดเลยป่ะสิบแปดครั้งเลยนะครับผมโอ้ my god โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไปฮะไปเลยแบบรวดเร็วเลยนะเราไปแบบรวดเร็วนะแบบ แบบได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะเปิดไปก่อนนะผมพาพอให้หนึ่งครั้งฮะ เกลือขยะบอกเลยว่าขยะนะครับผมไปเราเปิดกาชาเนี่ยเราจะโดนแบนหรือเปล่านะ อืมเราจะโดนแบนหรือเปล่านะเปิดกาชาปั๊บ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  แบนก็แบนไปเอออยากแบนสนุกกับการแบนผู้เล่นนักก็แบนไปเลย มาครับ โอ้โหครับสามครั้งสามครั้งกับเกลือนะฮะสามครั้งที่มาพร้อมกับเกลือนะผมมหาสมุทรเกลือนะปับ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 ก็ยังไม่มีนะฮะได้เป็นเกียร์หกดาวมานะก็เอาใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไปเดี๋ยวค่อยไปล็อกนะเดี๋ยวค่อยไปล็อกปับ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  โอ้โห เกลือเกลือจัดจัดเลยค่าก็ไม่ดีอะเกียร์พวกเนี้ยของมันต้องมีอะหมดไปเท่าไหร่แล้วอะหมดไปเท่าไหร่แล้วครับผมกับ โอ้โหมาต่อ น้ำตาจะไหล โอ้ยอยากให้น้องๆได้เห็นหน้าลุงตอนนี้เหลือเกินนะ ออกดีจัดๆเลยนะฮะออกดีจัดๆเลยมาทีละสองอะครับ ครับผมทุกคนคือแบบ ไอ ดี หลักเนี่ยอยากได้มากๆแต่ไม่ได้นะแต่ ไอ ดี ป้ายม่วงนะโอ้โหแบบนี้ถ้าเกิดไต่ไปถึงตำนานเนี่ยเราจะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ยเกียร์เราแบบแบบแจ่มแมวขนาดนี้นะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ไปฮะไปฮะเราได้นะเราไม่หยุดนะเราไม่หยุดเราไปต่อเราไปต่อเราจะหยุดก็ต่อเมื่อเราพอใจกับสิ่งที่เราได้นะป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 ะโอ้ยมาอีกแล้วครับโอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยปืนชั้นเยี่ยมลีโอนาร์ดนะ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็คงจะไม่ได้ย่อยนะเก็บไว้ใช้นะฮะเออมันมันมันไม่มีเกียร์นะแต่ ไอ ดี หลักผมจะย่อยนะเกียร์ลีโอนาร์ดเนี่ยผมจะเก็บไว้อย่างละชิ้นนะ แล้วที่เหลือก็คือจะย่อยเลยนะไปฮะหุยดวงดีจัดๆเลยครับผมมา มามาหมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าอยากได้อะครับโอ้โห มา สามชิ้นนะสามชิ้นนะไปไปต่อไปต่อไปต่อครับทุกคนไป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 โอ้โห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  อยากได้เกียร์ธาตุไม้นะผมอยากได้เกียร์ธาตุไม้ ไอ ดี เนี้ยจะมาใส่ให้เจ้าเอ็ดเวิร์ดนะเราจะทำเอ็ดเวิร์ด max นะจะทำเอ็ดเวิร์ดบิน max แล้วไปตีนะเออเกียร์ธาตุไม้ใส่เอ็ดเวิร์ดนี่คือแบบ อย่างแจ่มเลยผมบอกให้นะคืออย่างดีเลยนะครับผมแต่ก็แบบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปต่อ ไปต่อครับไปต่อครับทุกคนปะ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  ไม่ดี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 เลยรอบนี้ไม่ดีนะเออเออ เหลือสองพันเก้าอ่ะเหลือสองพันเก้าไปต่อฮะไปต่อ ไม่ดีนะก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะดองยาวๆเลยนะดองยาวๆเลยนะ ruby นะแล้วก็ไว้เปิดรอบ collabo นะครับผมอะไรกันกับเนี่ยอาจจะเก็บตั๋วไว้อาจจะเก็บตั๋วไว้แบบไปเปิดไปเปิดไปเปิดอ่าของรอบเดือนหน้านะแล้วรอบเดือนต่อไปแล้วก็เก็บเก็บ ruby นะเออรอบเดือนหน้าเราก็เก็บ ruby นะเดือนหน้าเราอาจจะใช้ตั๋วเปิดนะแล้วก็เก็บ ruby ไว้นะฮะแล้วเดือนต่อไปเนี่ยเราจะเอา ruby ที่เก็บเดือนหน้าไปเปิด collabo เดือนต่อไปนะเออใครจะเก็บกับลุงก็มาเลยครับเรามาเก็บแข่งกันนะเออเดี๋ยวหลังจากนี้จะอัปเดตเรื่อยๆว่าเราจะเก็บ ruby ได้เท่าไหร่โดยที่ไม่เติมมาเราจะมาไต่ลีเก็บ ruby กันนะครับผมอ่ะน้องๆพร้อมก็มาเลย มาเล่นไปพร้อมกับลุงเลยปะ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 โอ้โห โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับจังหวะนี้ไปฮะไปต่อไปต่อเราไม่หยุดอยู่แค่นี้นะเออ มามาโอ้โหเกลือเกลือเกลือมันจะได้แค่สามชิ้นเองอย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้โหชิ้นนี้ก็พอเก็บไว้ได้อยู่นะโอ้โหแต่ความเร็วขึ้นที่บวกแปดค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมไปฮะไปต่อไปต่อไปต่อไปให้สุดแล้วหยุดที่มาม่าพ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 า พักก่อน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 พักหายใจหายคอก่อนนะครับผมทุกคน อะไรกันครับเนี่ยโอเคครบยี่สิบห้าครั้งแล้วนะครบยี่สิบห้าครั้งแล้วนะแบรมมา แบรม แบมโอ้ โอ้ไอดีนี้อยากได้มากเลยนะครับผมชุดอนุบาลฟุ ตาบะนะครับ ก็คือดีอะครับโอเคอันเดียวพอนะอันเดียวพอเดี๋ยวลุงเปิดอีกสี่ครั้งเนี่ยแปดร้อย ruby เนี่ยอย่านะอย่าออกเลยนะสีธาตุไม้นี่อย่าออกเลยนะไปฮะแปดร้อย ruby ครับผมแปดร้อย ruby ครับผมพอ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 อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยเจ็ดดาวเจ็ดดาวเจ็ดดาวมาอีกแล้วครับโอ้โหเจ็ดดาวกางเกงชั้นเยี่ยมลีโอนาร์ดครับผมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยออกมาอีกแล้วฮะโอ้โห อุ้ยคือดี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 ครับโอ้โหนี่เรามากับดวงแล้วเนี่ยหนึ่งครั้งไปแล้วฮะ อีกหกร้อยอีกหกร้อยปั๊บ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  มาไหมฮะมาไหมฮะโอ้โหไม่มาครับผมโอ้ my god ไปอีกสี่ร้อยอีกสี่ร้อยมา แล้วเราไปลุ้นกล่องกันบุ๊บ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  เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเกียร์เจ็ดดาวคืออย่างเยอะเลยครับผมโอ้ยขอให้สุดแก่งลีโอนาร์ดเฮ้ยไม่ อย่างดีอะครับคือมันใช้ได้หมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นด้วยเนื่องด้วยเราเป็น ไอ ดี ที่แบบเลเวลน้อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เกียร์เจ็ดดาวมานี่ถือว่าคุ้มถือแบบว่าแบบดีมากๆเลยนะครับผม โอ้โห มาฮะจังหวะนี้ ไปกันต่อนะอีกครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะโอเคไปดูก่อนนะ มาครั้งสุดท้ายปิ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 ดท้ายหน่อยโอ้โหไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ได้ชุดอันนี้มาอันเดียวเองอ่ะ โอเคภารกิจเอ้า โอเค มาครับมาครับผมเรามาลุ้นกันนะฮะ คือแบบนี้แบบมาในเวอร์ชั่นเล่าร้อนนะเรามาแบบกระโชกโฮกฮากนะครับผมเรามาแบบเสียงดังนะครับผมไปฮะเรามาดูกันนะครับผม คือที่คืออยากได้ชุดนักชุดของอันนี้อย่างเดียวเลยคือไม่อยากได้อะไรแล้วครับรองเท้าก็ไม่อยากได้แล้วไอ ไอชุดธาตุไม้ก็ไม่อยากได้แล้วนะครับผม มาครับ พามโอ้โหธาตุไฟเกียร์ธาตุไฟ yes yes โอเคชุดหน้ากากแอคชั่นนะครับผมชุดหน้ากากแอคชั่นมานะครับผมมาอันนี้ก็ขอเป็นชุดหน้ากากแอคชั่นคือชุดหน้ากากแอคชั่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุไฟก็ได้นะเราไปใส่ตัวละครตัวอื่นก็ได้นะเพราะว่าค่า status มันเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะไปครับบัมโอ้ย yes ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่พลังชีวิตแล้วก็อัตราการหลบ skill นะเกียร์สามค่าเนี้ยคือใส่ได้ทุกตัวนะเราไม่จำเป็นต้องใส่ค่า ตัวธาตุไฟอะไรเพราะว่าธาตุไฟมันจะตรง op เราสลับได้ใช่ไหมแต่เราไปใส่ธาตุน้ำก็ได้ครับแต่ว่าเราจะใช้ option ที่สี่ ไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมเรียบร้อยกันไปสำหรับเปิดกาชาให้ครบสามสิบห้าครั้งสรุปแล้วเราก็เหลือ ruby ไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง นะก็จะดองไว้ คือเดือนนี้ทั้งเดือนนะเราจะดองทั้งตั๋วทั้งอะไรแล้วก็ ruby ไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูตั๋วตอนนี้ตั๋วมีอยู่ยี่สิบสี่ใบนะฮะยี่สิบสี่ใบเราจะเก็บไว้ฮะเราจะเก็บไว้อ่าเก็บไว้เลยยาวๆเลยนะครับผมส่วนตัวเดือนหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ช่างนะเพราะว่ามันเป็น Ranger ของตัวเกมนะครับผม LUNGYUT จะไม่เปิดเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนครับรอชมได้เลยว่า LUNGYUT ไม่เปิดแน่นอนนะสำหรับ ไอ ดี ป้ายม่วงนะฮะจะดอง ruby จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง เนี่ยครับผมดองไปยาวๆเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมเออก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการเปิดกาชา ไอ ดี ป้ายม่วงนะครับผมก็ อย่าลืมนะทุกคนน้องๆครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมได้มีกำลังใจทำเกม LINE Rangers ต่อไปซึ่งเป็นเกมที่เปิดมายาวนานถึงเจ็ดปีกันแล้วเลยทีเดียวนะฮะก็ยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย